เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้วิธีการเรื่องของการใช้ยาน้ำมันนวดสมุนไพรอาจารย์โรจน์นะครับ แบบวิธีตอนนี้คือไหล่ติดนะครับไหล่ติดว่าต้องทำยังไงลองยกมือสิครับ นี่ครับยกมือไม่สุดนะอาการแบบนี้คือคอตกหมอนบ้าง ไหล่ติดสะบักจม หรือไม่ก็บางคนอาจจะมีการที่ว่ายกของหนักก็จะมีการอาการไหล่ติดนะครับ หรือมีอาการที่ว่านอนไม่หลับหลับหลับตื่นตื่นก็จะมีอาการแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีการว่าต้องใช้ยังไงนะครับ เราเริ่มต้นเลยนะครับ จากตรงนี้เลยนะครับ เริ่มต้นจากตรงนี้ นะ เริ่มต้นจากตรงนี้ แล้วก็ นวดคลึงๆนี่ขั้นตอนที่2มานี่แค่นี้พอมือไม่ต้องนะครับ ขั้นตอนที่1คือตรงนี้ ขั้นตอนที่2คือตรงนี้ นะครับ ขั้นตอนที่3คือ นะครับ อันนี้ทาไว้ก่อนเลยในขั้นตอนที่3ตรงนี้นะครับ ตรงต้นคอข้างที่ปวดนะครับนะ ตรงนี้มาอีกดูอีกขั้นตอนต่อมาก็คือ คอทั้งสองข้างนี่ คอทั้งสองข้างนะ แล้วก็นวดจนยาแห้ง นวดจนยาแห้งเลยนะครับ แล้วก็ มาที่บริเวณไหล่ทั้งสองข้าง ต้องสองข้างเลยนะ เจ็บข้างเดียวแต่เวลานวดไหล่ให้นวดสองข้าง นะครับ ครึ่งๆ เท่าที่เราทำได้นะครับ ครึ่งๆนะครับ ครึ่งๆเท่าที่เราทำได้ เสร็จแล้วก็ ขั้นตอนต่อมาเทป ตรงรักแร้ด้านใน แล้วก็ รักแร้ด้านนอก ทายาไว้ก่อน เสร็จแล้วนะครับ กดติ๊บ กดด้านในอาจจะเสียวแป๊บๆนิดนึงนะครับ กดด้านนอก จิ๊บ ทีนี้ก็มากดตรงไหปลาร้า นะครับติ๊บ ถ้ากดไหปลาร้าด้านใน ก็จะมีการกดประมาณ 3-4 เที่ยวนับ1ถึง10 ปล่อยแล้วก็กดใหม่ นะครับ จิ๊บ ปล่อยแล้วก็กดใหม่ ไปถึงข้อศอกหรือยังครับ ถึงนิ้วแล้วนะครับ ก็แปลว่ามันไปตามเส้นแล้ว แต่ถ้ายังไม่ถึงนิ้วก้อยก็ ต้องกดใหม่อีกทีหนึ่ง แล้วก็ต้องอาจจะต้องคลึงที่ไหล่ คลึงที่แขนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กด นะครับ ทำแบบนี้ครับ สัก 4-5 เที่ยว อาการไหล่ติดปวดหลังยกแขนไม่ได้ก็จะดีขึ้น นะครับ ก็จะดีขึ้นนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวจะให้นายแบบ ยกแขนดูครับ โอ้ นะครับ โอเคไหมครับ